สวัสดีครับจะไปเมืองเพชรทั้งที
ไม่ได้มีดีแค่ขนมหวานอย่างเดียว
อ้าวมีดีอะไรสงสัยจะมีเส้นทางลัดไปไหม
ไปเลย
เอ้ย ใช้เส้นทางเพชรเกษมทางหลวงหมายเลขสี่จนถึงเขาย้อยกมที่หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ให้เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นสะพานวิ่งตรงมาจนถึงทางที่มีคันคลองชลประทานผ่านสหกรณ์ยูเนียนเครดิตสังเกตป้ายทชพบสี่ศูนย์สองสี่เป็นระยะระยะวิ่งตรงมาจนถึงสี่แยกก็จะมีป้ายบอกทางให้เลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าสู่แก่งกระจาน เส้นทางเลี่ยงทางลัดของทางหลวงชนบทประหยัดเวลาจริงๆถึงเร็วทันใจ
ใช่แล้วค่ะถึงแล้วค่ะพี่ที่นี่แก่งกระจาน
ถึงแล้วเพชรบุรีหวานชัดๆหวานไปทางจังหวัดมดกัดมดกัด
เออ โอ้หวานจนมดกัดมดกัดแล้วก็คันสิพี่
ทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทยเชื่อมใจคนทั้งชาติสอบถามเส้นทางโทรหนึ่งหนึ่งสี่หก